ธรรมะสวัสดีเพื่อนชาว PHPWind ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการนำกล่องคอมเมนต์ของ Facebook มาแทรกไว้หน้าเว็บ PHPWind 9 นะครับ ก่อนอื่นนะครับ อันนี้ผมได้โพสต์กระทู้ไปก่อนแล้วนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะบันทึกวิดีโอตามนะครับ เนื่องจากว่าใน PHPWind 9 นี้ไม่มีปลั๊กอินแชทในการโต้ตอบกับสมาชิก ฉะนั้นเราก็สามารถที่จะประยุกต์เอากล่องคอมเมนต์ของ Facebook เนี่ยมาไว้สำหรับในการโต้ตอบกับสมาชิกได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องไปหาหมายเลข Facebook User ID ก่อนนะครับ วิธีง่ายๆนะครับ ก็ไปที่ลิงก์ตัวนี้นะครับ ท่านคลิกซึ่งอยู่ในกระทู้นะครับ คลิกเสร็จก็จะเข้ามาแล้วก็จะปรากฏรูปเนี่ยให้เราล็อกอินนะครับ ล็อกอินเสร็จแล้วเราก็ทำการใส่อีเมล Facebook ของเรานะครับ หลังจากนั้นก็ให้คลิกที่ปุ่ม get นะครับ ก็จะได้หมายเลข ID หมายเลข ID ตรงนี้นะครับ ได้เสร็จแล้วท่านก็เอามาใส่ที่ช่องตรงนี้ครับ นี่ครับคือช่วงหลังจากเท่ากับมาจนถึงนี่นะครับ ปันหนูตรงนี้นะครับ ก็ใส่หมายเลข ID แล้วก็ใส่ชื่อเว็บไซต์ของท่าน จากนั้นก็ Copy นะครับ เมื่อเราใส่ ID ชื่อเว็บไซต์ทั้งหมดเนี่ย Copy โค้ดอันนี้นะครับ ไปใส่ที่หน้าเว็บของเรานะครับ แล้วก็มาที่หน้าเว็บนะครับ หน้าเว็บของเราจะมีปุ่มตรงนี้นะครับ ปุ่มสำหรับปรับแต่งนะครับ ตรงนี้การแก้ไขปรับแต่งหน้าเว็บเนี่ยสามารถทำได้ง่าย ๆเลยนะครับ เพราะว่า PHP 9 เนี่ยเราทำที่หน้าเว็บเลย ไม่ต้องไปแก้ไขที่โค้ด HTML ไม่ต้องไปหาไฟล์ที่ไหนนะครับ เราก็มาคลิกที่ปุ่มตรงนี้ครับ ปรับแต่งนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ ก็มันจะมีการออกแบบ interface ให้เราเลือก 100% 1 ต่อ 1 1 ต่อ 2 2 ต่อ 1 1 ต่อ 3 3 ต่อ 1 2 ต่อ 3 3 ต่อ 2 อันนี้ครับ อันนี้ในที่นี้ผมก็จะเลือก 100% เลยนะครับ วิธีทำก็ง่ายๆครับ เพียงถ้าเรากดเมาส์ค้างที่เราเลือกโครงสร้างนะครับกำหนดโครงสร้างก็ลากมาวาง ผมจะวางข้างล่างเลยนะครับ วางกลางแล้วก็ปล่อยนะครับ ตรงเส้นปะๆนี่นะครับ คือสิ่งที่เราสามารถมาเติมใส่อะไรเข้าไปได้นะครับ แก้ไขตรงนี้เราก็ลบคำว่า 100% นี้ออก เพราะไม่ให้มันโชว์นะครับ 100% ก็ส่งข้อมูล หลังจากที่เรากำหนดโครงสร้างเสร็จแล้ว เราก็มาตั้งค่าโมดูลนะครับ โมดูลตรงนี้เราก็จะเลือกโมเดลอื่นๆนะครับ โดยที่นี้เราจะกำหนดโค้ด HTML นะครับ โค้ด HTML แล้วก็กด ค้างแล้วก็ลากมาวาง พอลากวางเสร็จแล้วก็วางโค้ดเลยนะครับ อันนี้เราวางโค้ดนะครับ โค้ดเสร็จแล้วก็ส่งข้อมูล นะ แล้วก็ทำการบันทึกนะครับ อันนี้พอดีผมรหัสผมใส่ ตัว X ไว้นะครับ แล้วก็มาดูนะครับตรงนี้ ผลที่ปรากฏก็เป็นไงครับ เห็นไหมครับ อันนี้เราก็จะได้กล่องคอมเมนต์ สามารถที่จะ พิมพ์โต้ตอบ แล้วก็ ยังสามารถโพสต์ไปที่ Facebook ของเราได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ถ้าเราคลิกเครื่องหมายถูก หรือจะแสดงความคิดเห็น อะไรต่างๆก็ใส่ได้นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็คน ส่วนใหญ่ก็จะมี Facebook กันเกือบทั้งนั้นนะครับ ก็หวังว่า ทิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนสมาชิกชาว PHPWind วันหลังจะมาแนะนำทิปใหม่ๆเพิ่มเติมนะครับ ธรรมะสวัสดีครับ